ผมเดินลุยเข้าในป่าลึกยามค่ำคืนที่เสียงนก และสัตว์ป่ารอบข้างเงียบสงัดอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดที่ไม่คล้ายเสียงสัตว์ธรรมดามันก้องกังวาน ในใจผมแน่ใจว่านั่นคือเสียงของสิ่งมีชีวิต ที่พูดได้เป็นภาษาไทย แต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคำถามเหล่านั้นยังค้างคาอยู่ ในใจจนกระทั่งผมตัดสินใจเดินตามเสียงเพื่อค้นหาความลับ ในป่าแห่งนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัย ตอนที่ 66 ผมได้ยินเสียงสัตว์ แต่พูดออกมาเป็นภาษาไทยเช้าแล้ว แต่ป่ากลับไม่สงบอย่าง ที่คิดลมพัดเย็นเฉียบสายหมอกคลุมทั่วทั้งภูเขาใหญ่ ที่ทอดตัวเป็นแนวยาวยามเช้าในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยความหวาดเสียว และอันตรายไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้องแหบแห้ง หรือลมที่พัดเข้ามาอย่างแรงกล้าพอเข้ามาในเขตป่าดงดิบแห่งนี้แล้ว ก็เหมือนเข้าสู่เกาะแห่งความลับ และคำถามที่ไม่มีคำตอบข้าผมชื่อบ่าวกะลาเป็นนักเดินทาง ที่มุ่งหน้าเข้าไปในป่าแห่งนี้อย่างไม่กลัวอะไร เพราะรู้ว่ามีบางอย่างรออยู่ข้างหน้า ที่ทำให้ใจข้าต้องเต้นแรงกว่าที่เคยเป็นปลายเท้า ก้าวเหยียบลงบนผืนดินแข็งเย็นทั้งเสียงใบไม้ ที่ปลิวตามแรงลมและเสียงสัตว์ป่าที่แกล้งป้องกันตัวอยู่ ในเงามืดจู่ๆเสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้นจากลิบกลิบช่วงหัวใจของข้าเต้นรัว ด้วยความสงสัยว่าสัตว์อะไรที่กล้าส่งเสียงนี้ออกมา ในยามเช้าเสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงนกไม่ใช่เสียงสัตว์เลื้อยคลาน หรือแม้แต่เสียงของสัตว์ใหญ่ตามป่า แต่มันเป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเสียงที่คล้ายกับการพูด แต่ฟังดูยังไงก็ไม่ใช่ภาษาใด ๆ ที่ข้าเคยได้ยินมาก่อนเสียงนั้น พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นบทสนทนาแปลกๆ แต่เป็นภาษาไทยที่ชัดเจนเหมือนกับสิ่ง ที่คนนึกอยากพูดออกมาไม่มีเสียงสะท้อน ไม่มีเสียงซ้ำซ้อนคำพูดดูเหมือนจะมาจากซอกหลืบของป่า ที่ลึกเข้าไปในใจกลางความมืดมน เธอมาแล้วใช่ไหมเสียงนั้นพูดออกมาเป็นคำถามแล้วก็เงียบ ไปสักพักก่อนจะพูดอีกว่าเจ้าหญิงแห่งป่ากำลังรออยู่ข้าขมวดคิ้วแน่น ในความงุนงงพร้อมกับสายตาจับจ้องไปยังทิศทางเสียงนั้นขณะเดียวกัน ก็รู้สึกถึงความรู้สึกผิดปกติในอากาศรอบตัวมันเหมือนกับว่าป่ากำลังจ้องมองเรากลับความรู้สึกนี้ทำให้ข้าชะงักและหยุดเดินแต่แล้วก็มีเสียงหัวเราะแผ่วเบาเสียง ที่หวานหู แต่กลับเต็มไปด้วยความลึกลับ และความอันตรายสั่นสะท้านไปถึงข้างในใจเสียงนั้นพูดว่าเจ้าหญิงแห่งป่า คือใครกันทำไมเธอถึงมาหาเราข้าตัดสินใจเดินเข้าไป ในป่าอย่างช้าๆแต่ระวังตัวหนามไม้และเถาวัลย์ขวางทางเต็มไปหมด แต่ความอยากรู้และความอยากเห็นก็ยังคงอยู่ในใจจนกระทั่งถึงจุด ที่เสียงนั้นมาจากตรงนั้นเป็นทะเล็กๆมุมหนึ่งของภูเขาข้างในมืดสนิท แต่ก็มีแสงเล็กๆส่องลอดออกมาเป็นประกายพราวอยู่ด้านในข้าหายใจเข้าลึกๆ แล้วก้าวเข้าไป ในถ้ำอย่างระมัดระวังทันใดนั้น เสียงพูดคุยของสัตว์ป่าอีกหลายตัว ก็เริ่มดังขึ้นสลับกับเสียงหัวเราะและเสียงร้องที่ลึกลับเสียงเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง แต่ข้าก็ยังไม่เข้าใจในที่สุดข้าก็เจอสิ่ง ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตนั่นคือหญิงสาวสวมชุดป่ากำลังนั่งอยู่ บนกองหินใหญ่ พร้อมกับสัตว์ป่าที่นั่งอยู่รอบตัวเธอเป็นกลุ่มเธอมีดวงตา ที่เต็มไปด้วยความรู้และความลึกลับสายตาเธอคอยจับจ้องไปยังข้าแล้วก็พูดออกมาอย่างใจเย็นเจ้ามาถึงที่นี่ แล้วเหมือนกับเสียงแห่งป่าส่งเสียงเรียกหาเจ้าเอง แต่ก่อนที่ข้าจะตอบอะไรเสียงท้องฟ้าก็ดังขึ้นอย่างสุดเสียงเป็นเสียงฟ้าร้อง และเสียงสายลมที่พัดพาเข้ามาอย่างรุนแรงและในใจของข้า ก็มีคำถามปริศนาที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ใครคือเจ้าหญิงแห่งป่าทำไมเสียงของเธอถึงพูด เป็นภาษาไทยแล้วเสียงนั้นคืออะไรปริศนาใหญ่รอคอยการคลายออก แต่ในใจข้าก็รู้ดีว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นแค่ทางเข้าไปยังความลับที่ซ่อนอยู่ ในป่าแห่งนี้เท่านั้นฉากที่สองของตอนที่ 66 ผมได้ยินเสียงสัตว์ แต่พูดออกมาเป็นภาษาไทยตอนนั้นเป็นเช้าที่ป่ามืดครึ้มใบไม้ปลิวไหวตามแรงลม ที่พัดเข้ามาอย่างแรงกล้าเสียงนกร้องส่งเสียงแอบแห้ง เหมือนกำลังเตือนให้ระวังอะไรบางอย่าง แต่ข้ากลับรู้สึกถึงความไม่ปกติรอบตัวมากกว่านั้นเสียงสัตว์ป่า ที่เคยคุ้นเคยกลายเป็นเสียงพูดคุยที่ไม่เข้าใจเสียงนั้นมันเรียกชื่อของข้าอย่างชัดเจนคำพูดนั้นไม่ได้เป็นเสียงร้องของนกไม่ใช่เสียงกรีดร้องของสัตว์ร้าย แต่เป็นเสียงพูดในภาษาอย่างชัดเจน และชัดเจนราวกับมีคนพูดอยู่ใกล้ๆข้าหยุดเดินลมหายใจ เข้าออกอย่างระมัดระวัง เธอมาแล้วใช่ไหม เสียงนั้นเอ่ยขึ้นอีกครั้งเป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนมนุษย์ แต่กลับไม่ใช่เสียงคนธรรมดามันเต็มไปด้วยความลึกลับ และอันตรายข้ารู้สึกได้ว่าสัตว์ในป่าทุกตัวหยุดนิ่งเสียงยอดไม้ และใบไม้ปลิวไปตามลมราวกับธรรมชาติกำลังเฝ้าสังเกตข้าสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วเดินเข้าไป ในป่าอย่างระมัดระวังสายตาสอดส่องทุกซอกทุกมุมในใจเต็มไปด้วยคำถาม และความหวาดกลัวบางทีเสียงนั้นอาจเป็นเพียงความเข้าใจผิดหรือบางทีอาจเป็นกลวงของสิ่งลี้ลับ ในป่าแห่งนี้แต่แล้ว เสียงนั้นก็กลับมาอีกคราวนี้เป็นเสียงหัวเราะบางเบาเสียง ที่หวานหูแต่เต็มไปด้วยความลึกลับและความอันตราย เจ้าหญิงแห่งป่ากำลังรออยู่เสียงนั้นพูดขึ้น ข้าจำต้องพยายามทำใจให้สงบแล้วเดินตามเสียงไปพอเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นเสียงธรรมดาข้าก็ต้องเตรียมใจให้พร้อมสำหรับสิ่งที่รออยู่ด้านหน้าผ่านพุ่มไม้ และเถาวัลย์ที่พันกันแน่นหนาข้าก็พบกับถ้ำเล็กๆมุมหนึ่งของภูเขามันเป็นถ้ำลึกและมืดสนิท แต่มีแสงเล็กๆส่องลอดออกมาจากช่องเล็กๆ ที่ด้านบนเสียงน้ำมืดลมบนกิ่งไม้และหิน ในถ้ำทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุกขึ้นไปอีกข้าก้าวเข้าไป ในความมืดอย่างช้าๆขึ้นไปบนพื้นถ้ำซึ่งเต็มไปด้วยเศษหิน และรอยเท้าสัตว์ป่าสิ่งที่น่าสนใจคือเสียงแปลกๆที่ดังอยู่รอบข้างกลับกลายเป็นเสียงเด็กและเสียงสัตว์พูดเป็นประโยคสั้นๆเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนอย่าเข้าไประวังเสียงเหล่านี้ฟังดูเหมือนคำเตือนแต่ก็ไม่ชัดเจนว่าใครเป็นคนพูดขณะนั้นเองค่ะ ก็พบกับภาพที่ทำให้ขาต้องหยุดชะงักบนกองหินในมุมหนึ่งของถ้ำมีหญิงสาวผมยาวพริ้วไหวตามแรงลมเสื้อผ้าสีเขียวและเข็มขัดจากเถาวัลย์เธอมีดวงตาสีเขียวสดใสเหมือนป่า ในยามเช้าและรอยยิ้มบางเบาเธอไม่ได้พูดอะไร แต่สายตาและท่าทางของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกลึกลับทันใดนั้น ก็มีเสียงน้ำหยดลงมาอีกครั้งเสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากด้านล่างของถ้ำขณะเดียวกัน ก็มีเสียงหัวเราะเบาๆจากทางด้านล่างซึ่งเหมือนเป็นเสียงของสัตว์ป่า หรือผีในป่าเจ้าหญิงแห่งป่าคือใครกันข้าพูดออกมาเสียงสั่นยืนอยู่ตรงหน้าเธอหญิงสาว ไม่ตอบแต่ขยับตัวช้าๆตรงเข้ามาใกล้เธอค่อยยื่นมือออกมาแล้วกล่าวเสียงเบาๆแต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งเสียงของป่ามันไม่ได้เป็นแค่เสียงธรรมดามันคือเสียงของผู้ที่รู้ความลับและรอคอยใครบางเข้ามาไขความลับนั้นข้ากำมือแน่นพร้อมกับรู้สึกว่าในใจมีคำถามอีกหลายร้อยคำแต่สิ่งหนึ่ง ที่ชัดเจนคือเสียงนั้นจะนำพาเราไปสู่คำตอบ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ไม่มีวันเปิดเผย ก่อนที่ข้าจะพูดอะไรต่อไปเสียงฟ้าร้องก้องกังวานบนท้องฟ้าปลุกความรู้สึกหวาดกลัวและความตื่นเต้นให้ขึ้นมาระลอกหนึ่งเสียงสายลมแรงกล้าพัดเข้าในถ้ำจนทำให้เศษหินและใบไม้ปลิวว่อน ในอากาศในใจของข้าก็ยังคงมีคำถาม ที่ยังไม่ได้รับคำตอบว่าปรากฏการณ์นี้คืออะไรแล้วเสียงพูดเหล่านี้เป็นแค่เสียงลี้ลับ ในป่าหรือเป็นสัญญาณจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดของป่าแห่งนี้ฉากที่3ของตอนที่66เสียงในความมืดและคำถาม ที่รอคำตอบคืนในป่าใหญ่ความมืดปกคลุมทุกซอกทุกมุมเสียงหอนของหมาป่า และร้องของสัตว์ร้ายกึกก้องไปทั่วอาณาบริเวณข้าบ่าวกะลายืนอยู่กลางลานร้างของป่ามองไปยัง ความมืดที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับปลายเท้าของข้ายังเปียกชื้นจากหยาดน้ำค้างและใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมาเสียงนั้นอีกแล้วเสียงหัวเราะแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความลับในความมืดเสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงธรรมชาติอย่างเดียวอีกต่อไป แต่กลายเป็นเสียงพูดจามคำที่เร้าใจและแปลกประหลาดเสียเหลือเกินเจ้ามาถึงที่นี่แล้วเสียงนั้นหวานหูแต่กลับเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายข้าหลับตาแน่นแล้วพยายามตั้งสติให้มั่นคำถามผุดขึ้น ในใจราวกับไฟที่ลุกลามใครกำลังพูดเสียงนี้มาจากไหนทำไมมันถึงพูดเป็นภาษาไทยได้อย่างแม่นยำขณะที่ข้าอยู่ในห้วงความคิดเสียงนั้นก็กลับมาอีกคราวนี้เป็นคำถามราวกับท้าทายเจ้าหญิงแห่งป่ารอคอยใครบางคนอยู่หรือเปล่าเสียงนั้น เป็นคำถามที่สะเทือนใจและน่ากลัวในเวลาเดียวกันมันเหมือนเสียงของสิ่งที่คอยเฝ้ารอยใครบางคนมาตลอดแต่ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดามันดูเหมือนเสียงจากโลกที่แตกต่างออกไปสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง ที่มากกว่าการพูดของมนุษย์ธรรมดาข้ารู้สึกได้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วสัญชาตญาณบอกให้ข้ายกมือขึ้นป้องกันตัวแต่สายตากลับจับจ้องไปยังความมืดที่อยู่รอบตัวขณะเดียวกัน ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นดินรอบข้าเสียงของสัตว์ป่าแต่ก็แปลกไปเสียงของพวกมันในยามนี้กลายเป็นเสียงพูดในใจของข้าเองอย่าเข้าไปเสียงในใจเราเตือนตัวเองอย่างสุดหวาดกลัวแล้วจังหวะเดียวกัน นั่นเองก็มีเสียงหัวเราะเบาๆจากความมืดอีกครั้งเสียงนั้นหวานหูแต่เต็มไปด้วยความลึกลับและความอันตรายใครกันแน่ข้าพูดเบาๆกับตัวเองแต่เสียงของความวิตกกังวลเริ่มท่วมหัวณจุดนั้นข้าสังเกตเห็นแสงจางๆส่องลอดออกมาจากโพรงทำด้านข้างเป็นแสงสีทองอมเขียวส่องให้รู้ว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ ในความมืดนั้นบางสิ่งที่รอการเปิดเผยใจเต้นแรงขึ้นเมื่อข้าเดินเข้าไปใกล้แสงนั้นพอถึงด้านใน ก็พบกับภาพที่ยังคงอยู่ในความทรงจำหญิงสาวผมยาวราวกับแผ่มา ในสายลมเธอสวมชุดป่าและนั่งอยู่บนกองหินสูงมองมา ที่ข้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้และความลึกลับเจ้ามาถึงที่นี่แล้วเธอพูดเสียงนุ่มนวลเสียงในป่ามันไม่ได้เป็นแค่เสียงธรรมดา แต่มันคือเสียงของผู้ที่รู้ความลับของโลกนี้และรอคนที่เหมาะสมเข้ามาไขปริศนาแต่ในทันทีเสียงสายฟ้า ก็ดังก้องกังวานฟ้าร้องครืนครืนพายุเข้าอย่างแรงลมพัดกระหน่ำพัดพาเศษใบไม้และแมงปอบลิวอนรอบตัวบรรยากาศเปลี่ยนไปเป็นความหวาดหวั่นและสมบัติแห่งความลับที่รอเปิดเผยในใจของข้าก็เต็มไปด้วยคำถามอีกหลายร้อยคำถามที่รอคำตอบแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนกำลังใจเต้นรัว และทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสิ่งลี้ลับที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมน และในที่สุดข้าก็ได้แต่คิดในใจว่าแล้วเสียงนั้นคืออะไรกันแน่เป็นเสียงของคน หรือเป็นเสียงของสิ่งลี้ลับในป่าแล้วหญิงสาวตรงหน้าเธอคือใครทำไมเธอถึงรู้เรื่องนี้และปริศนาใหญ่ที่สุดก็คือเสียงสายฟ้าก้องกังวานซ้ำอีกครั้งพร้อมกับเสียงฝนตกหนักฟ้าผ่ารุนแรงเป็นการประกาศให้โลกทั้งใบรู้ว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ในความมืดบางสิ่ง ที่รอคอยการคลายปริศนาและเปิดเผยออกมาแต่คำถามยังคงอยู่ ในใจของข้ามันคืออะไรและมันจะเปิดเผยหรือไม่ฉากที่ 4 ของตอนที่ 66 เสียงสัตว์พูดได้และปริศนาแห่งป่าหลังจากที่ผมเข้าไป ในถ้ำลึกมันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบหยุดหมุนทุกอย่างรอบตัวเองกลายเป็นความเงียบสงัด ยกเว้นเสียง หยดน้ำที่หยาดลงจากเพดานถ้ำแล้วก็เสียงลมหายใจของผมเองที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอจนกระทั่งจังหวะหัวใจของผมเต้นแรงขึ้นอีกครั้งเหมือนว่ามีบางอย่างรออยู่ในความมืดนั้นอยู่ๆเสียงหนึ่งก็แทรกเข้ามา ในความเงียบเสียงพูดเป็นเสียงที่ชัดเจนและเต็มไปด้วยความลึกลับเจ้ามาถึงที่นี่แล้ว ผมเบิกตากว้าง ด้วยความตกใจนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงสัตว์พูดได้เหมือนคนผมพยายามตั้งสติแล้วแหงมองไป รอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิดและเสียงหยดน้ำเจ้ามีอะไรต้องการหรือเปล่าผมกล้าถามออกไปเสียงสั่นๆตัวร้อนวูบวาบ ในใจผมไม่รู้ว่าที่นี่เป็นอะไรแต่ความรู้สึกว่าเป็นที่ ที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับและอันตรายก็เต็มหัวใจเสียงนั้นตอบกลับมาอีกคราวนี้เป็นเสียงหวานและช้าเสียงของป่ามันไม่ได้เป็นแค่เสียงธรรมดาผมรู้สึกขนลุกซู่เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงสัตว์ธรรมดาแต่มันเต็มไปด้วยพลังบางอย่างรอบตัวผมรู้สึกได้ว่าสิ่ง ที่พูดไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาแต่มันคือเสียงของสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดนี้ทำไมเสียงสัตว์ถึงพูดได้ผมถามเสียงสั่น เพราะข้าเป็นผู้ที่เข้าใจเสียงในใจของมันเสียงนั้นตอบอย่างนุ่มนวลในป่านี้สัตว์พูดได้และพวกมันก็รู้เรื่องราวมากกว่าที่เจ้าเคยคิดผมกวาดตามองไปรอบๆแม้จะมืดสนิท แต่ก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องอยู่รอบตัวเสียงนั้นยังคงพูดต่อเจ้ามาไกลเกินกว่าจะกลับแล้วแต่สิ่งที่เจ้าอยากรู้คืออะไรผมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถามเสียงเบาๆเสียงพูดหมายความว่ายังไงแล้วทำไมสัตว์ป่าถึงพูดได้เพราะพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในโลกนี้มันเปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิด สื่อสารกันได้เสียงตอบกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆที่เต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดแต่ก็ไม่ใช่ทุกคน ที่เข้าใจมีเพียงคนที่รู้ใจเท่านั้นที่จะเข้าใจผมรู้สึกว่าสิ่ง ที่กำลังคุยกันมันสำคัญมากแต่ก็ยังไม่เข้าใจเต็มร้อยขณะนั้นเองเสียงลมหายใจหนักๆก็แทรกขึ้นจากด้านล่างของถ้ำเป็นเสียงที่ไม่ใช่ของสัตว์ป่าแต่เป็นเสียงที่ฟังดูหนักหน่วงและเต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างเจ้ามาถึงจุดนี้แล้วเสียงนั้นกล่าวอย่างจริงจังแต่คำถามยังคงอยู่ในใจของเจ้าผมตั้งใจฟังคำถามที่กำลังรออยู่ในใจผมก็เริ่มชัดเจนขึ้นอะไรคือความหมายของเสียงนี้ทำไมเสียงพูดได้ และมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในป่านี้ที่ผมยังไม่รู้ทันใดนั้นสายตาเบื้องหน้า ก็ปรากฏเงาร่างหนึ่งมันเป็นร่างของสิ่งมีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์กับสัตว์มีเขี้ยวโผล่ออกมาจากริมฝีปากและดวงตาเต็มไปด้วยแสงสว่างราวกับไฟกลางคืนร่างนั้นนั่งอยู่ บนกองหินสูงเหมือนเป็นผู้ดูแลป่าผู้รู้ความลับทั้งหมด แต่เราถามอะไรไม่ได้ผมกลืนน้ำลายเงียบเงียบเสียงพูดได้มันหมายความว่าอะไรร่างนั้นนิ่งเงียบไป พักหนึ่งแล้วพูดออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่นและกล้าหาญในป่านี้มีสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมดามันซ่อนอยู่ ในความมืดรอวันที่จะเผยตัวออกมาเขาหันมองผมด้วยสายตาแฝงความลึกลับบางสิ่งมีชีวิตพิเศษที่สามารถเข้าใจเสียงในใจของโลกได้และพวกมันก็รอคอยคนที่พร้อมจะรู้ความลับนั้นผมหายใจไม่ทั่วท้องความรู้สึกหวาดกลัว และสนใจผสมปนเปกันในหัวใจผมรู้สึกได้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่รออยู่ในป่านี้แต่สิ่งที่ผมยังค้างคาใจคือคำถาม ในหัวและเสียงนั้นคืออะไรฉากที่ 5 ของตอนที่ 66 คลี่คลายปมในที่สุดผมวิ่งออกจากถ้ำ ด้วยใจเต้นแรงรู้สึกว่าทุกวินาทีคือชีวิตและความตายกำลังแย่งชิงกันอยู่ตรงนี้เสียงฝน ที่ตกหนักมาราธอนและสายฟ้าที่ฟาดลงบนยอดเขาเป็นเสียงประกาศว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความลี้ลับ ที่ไม่มีใครคาดคิดอยู่ตรงหน้าเสียงที่พูดได้ ในป่าเสียงที่สื่อสารกันเหมือนมนุษย์ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นอะไรกันแน่ ผมไม่รอช้าหลังจากที่หลบหลีกอันตรายบนภูเขาและหนีจากเสียงลึกลับในถ้ำผม ก็รีบวิ่งออกไปยังลานโล่งกลางป่าเหลือเพียงสายลมโหมกระหน่ำและสายฝนที่พรำพริต่อเนื่อง แต่ใจผมกลับเต็มไปด้วยคำถาม ที่รอคำตอบมานานหลายชั่วโมงเสียงนั่นคืออะไรกันแน่เสียง ในใจยังดังกังวานอยู่ในหัวผมใจดีว่าตอนนั้นเสียงพูด ในภาษาไทยเหมือนคนพูดจริงๆ เป๊ะ ดังก้องในหัวอย่างไม่ขาดสายมันบอกอะไรบางอย่างออกมาเสมอคำถามคำเตือนคำบอกลาแล้วก็ปริศนาที่ไม่เคยคลายออกแต่ตอนนี้ผมเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว ในฐานะที่เป็นบ่าวกะลานักเดินทางในป่าผมรู้ว่าป่านี้เต็มไปด้วยความลึกลับมากมาย แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้รู้ว่ามันมีสิ่ง ที่สามารถสื่อสารได้ด้วยเสียงพูดเป็นภาษาไทยและเป็นเสียงที่เข้าใจง่ายแบบนี้เสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่มันเป็นเสียง ที่มาจากประกายของพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในโลกนี้พลัง ที่เชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติสัตว์ป่าพืชพันธุ์และสิ่งลี้ลับในหนามเงามืด มันเป็นสัญญาณผมคิดในใจสัญญาณบอกให้ เรารู้ว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราเหลือเกินในความมืด ที่เต็มไปด้วยสายฝนและสายฟ้าผมเริ่มเข้าใจความจริงหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ในใจเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ธรรมดา แต่เป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจภาษาและความรู้สึกของมนุษย์ เป็นสัญลักษณ์ของปริศนา และความลับของป่าแห่งนี้ที่รอให้ผมมาค้นพบกลางสายฝน ที่เทงมาอย่างแรงผมเดินเข้าไปยังจุด ที่เสียงพูดเคยได้ยินครั้งแรก ก็พบกับสิ่งที่ทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้นเป็นแท่งหินก้อนหนึ่งเทาเข้มเหมือนกับหินธรรมดา แต่มีลายเส้นวิ่งเป็นสายซับซ้อน บนผิวมันลายเส้นนั้นเป็นรูปร่างคล้ายกับสัญลักษณ์โบราณ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่รู้ว่าเป็นอะไร ที่สำคัญขณะนั้นเองเสียงในหัวผมก็ย้อนกลับมาอีกครั้งเจ้ามาไกล เกินกว่าจะหวนคืนเสียง นั้นพูดด้วยสำเนียงที่เต็มด้วยความรู้สึกถามตัวเองว่า นี่มันคือการเตือน หรือเป็นคำปริศนาที่ต้องคลี่คลายนี่มันคือปมอะไรผมถาม ในใจแล้วตัวเองก็ได้คำตอบที่เฉียบแหลมขึ้นมาเหมือนสายฟ้า ที่ฟาดลงตรงหน้าว่าเสียงพูดในป่าไม่ใช่สิ่ง ที่ธรรมดาแต่เป็นเสียงของผู้รู้ที่หลบซ่อนอยู่ ในโลกนี้มาหลายชั่วอายุคนในทันทีผมก็จดจำได้ถึงสิ่ง ที่หญิงสาวในถ้ำเคยบอกไว้ว่าเสียงของป่าคือเสียงของผู้ ที่เข้าใจโลกนี้อย่างลึกซึ้งที่สุด และนี่เองคือคำตอบ ที่ผมรอคอยมานานแต่คำถามยังหลงเหลืออยู่ ในใจเสมอว่าแล้วทำไมสิ่งนี้ถึงซ่อนอยู่ ในป่านี้ทำไมมันถึงรอให้เราคนธรรมดาอย่างผมมาค้นพบเสียงนั้น ในหัวไม่ตอบอีกแล้ว แต่กลับกลายเป็นเสียงหัวใจเต้นรัว ที่บอกว่าถึงเวลาที่ปริศนาจะถูกคลี่คลายผมก้มลงสัมผัสลายเส้น บนหินค่อยๆ จับมันในมือพลางมองดูสัญลักษณ์ที่ผสมสารกันอย่างลงตัวบางอย่างในตัวมันรู้สึกถึงความสำคัญ และความลึกลับอย่างยิ่งและในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ฝนจะซา และสายฟ้าจะจางหายไป ผมก็รู้สึกได้ว่าทุกคำถามที่ผมมีอยู่ในใจตอนนี้ได้รับคำตอบแล้ว จนกระทั่งความสงบสุขกลับมาอีกครั้งในป่า แต่ปริศนาเดียวที่ยังคงอยู่ในใจผม ก็คือสัญลักษณ์และเสียงนี้หมายความว่าอะไร และมันจะเปิดเผยความลับนี้ให้ใครรู้บ้าง